อิสระชี้จุดเปลี่ยนทำชวดทองกับจังหวะที่สติหลุดจนฉาวไปทั่วโลก เกมนัดชิงชนะเลิศทีมชาติไทยพ่ายอินโดนีเซียในช่วงต่อเวลาพิเศษ สองถึงห้า ทำให้ได้แค่เหรียญเงินมาครอง อย่างแรกเลยต้องขอโทษแฟนบอลครับและผู้สนับสนุนทุกท่านที่เราก้าวไปไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ น้องๆก็สู้ได้ดีครับทำได้ดีที่เราสามารถกลับมาได้ แต่เราก็ทำได้ไม่สุดครับและก็มีหลายๆปัจจัยที่เข้ามาต้องยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนั้นเราก็ทำได้ไม่ดีด้วย ยิ่งเวลาเดินเรายิ่งเสียเปรียบขึ้นเรื่อยๆเราต้องไปแก้ไขถือเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับผมเองด้วยและน้องๆเองด้วยโค้ชระกล่าว จริงๆแล้วจุดเปลี่ยนของเราคือลูกที่สามเราลงไปแล้วเราเสียเลย แต่เราก็คิดว่าเราจะกลับมาได้แต่เรามาโดนใบแดงอีกทำให้ตัวผู้เล่นมันน้อยกว่า ก่อนหน้านี้เราโดน สองถึงศูนย์ แล้วเราเร่งไปและใช้พลังงานไปค่อนข้างเยอะ และเราก็กลับมาได้แล้วพอมาช่วงต่อเวลาเราเสียง่ายไปนิดนึงต้องยอมรับเลยเราเสียง่ายและมาโดนใบแดงด้วย ตรงที่นี่มันก็สำคัญ คือมันเป็นอารมณ์ร่วมของเกมทั้งสองฝั่งต่างฝ่ายก็ต่างดีใจครับแต่เราต้องควบคุมตัวเองให้อยู่และเราก็ไม่สามารถเข้าไปห้ามได้ทุกคนครับ แต่สุดท้ายเราก็จบกันด้วยดีครับหลังจบเกมเราไม่มีปัญหากันครับอาจมีปะทะกันแต่พอจบเกมก็จบครับ ก็ห้ามทีมของตัวเองครับเพราะมีผลกับแฟนบอลทุกคนครับและอันตรายต่อนักบอลของเรา ตอนนี้ยังคงทำอะไรไม่ได้ก็หวังให้ทุกคนฟื้นฟูตัวเองและกลับไปที่สโมสรและก็อาจจะมีการพูดคุยกับหลายๆคนให้เป็นบทเรียนและก็ให้น้องๆได้คิดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราต้องควบคุมตัวเองให้ได้ไม่ว่าสถานการณ์จะออกมาเป็นในรูปแบบไหน ถ้าควบคุมไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ คืออนาคตตัวผมเองก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ใหญ่เลยครับเพราะว่าเราทำงานเต็มที่และมีหลายปัจจัยค่อนข้างเยอะเกมมันแทบไม่ใช่เกมฟุตบอลเพราะว่ามันเหลือนักเตะค่อยๆน้อยลง โดนเหลืองสองเหลืองโดนแดงจนเหมือนเป็นเกม small size ในสนามที่เราเหลือเจ็ดคน แม้แต่ลูกที่เราเสียลูกที่สองมันเป็นสปิริตของฟุตบอลโอเคมันอาจจะได้ประตูใช่ครับมันไม่ผิดกติกาจริงๆผมติดใจลูกนั้นมากเลยครับ คือตัวเขาเจ็บแล้วเราได้ครองบอลกำการให้บอลฝั่งคู่ต่อสู้เตะมาแล้วเขาเจตนาเล่นชัดเจนถ้าเขาเตะมาแล้วลูกเข้าประตู เราก็เสียประตูอยู่ดีผมมองเรื่องสปิริต ผมเสียใจนะสำหรับคนทำทีมเป็นโค้ช ผมจะโดนยิง เจ็ดแปด ลูกผมไม่ได้ซีเรียสหรอกผมเสียใจลูกนี้และเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องระหว่างเกมและการเปลี่ยนแปลงระหว่างเกมมากกว่า เรื่องโซเชียลมีเดีย จริงๆแล้วความรู้สึกนั้นมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับมันก็ไม่ได้มีผลต่อคนอื่นนักหรอกผมมองว่าทุกคนทำเพื่อทีมแต่เขายังไม่โตและคงยังไม่รอบคอบในการใช้คำสำหรับทีมชาติไทยจะเดินทางกลับทันทีในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา